สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวาน มาเจอกั๋นแหมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆ ท่านตวย แล้วก็ขอบคุณสำหรับความเหนียวแน่นของสมาชิกน่าฮักน่าฮักทุกคนนะครับ ตี้คอยหื้อกำลังใจ๋กั๋น บ่ต้องสังเกตต๋าผมนะครับ ต๋าจะหยีตี๋หยีหน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป๋นช่วงของก๋างวันเลยครับ แดดฮ้อนๆ จัดๆ ก็ยังมาจัดอาหารหื้อเปื้อนๆ ได้ฮับชมดู และก็เป๋นเมนูตี้ทุกๆ คนอยากจะทำเหมือนกั๋น เพราะว่าค่อนข้างจะทำยากในขั้นตอนแรกนะครับ วันนี้ง่ายๆ แต่ก็แอบยากครับ นำเสนอในเมนูนี้เลยครับ ปลาหมึกคั่วพริกเกลือ เกลือ เกลือ ถ้าพร้อมแล้วขั้นตอนแรกตี้เฮาจะเริ่มกั๋นเลยนะครับ ก็คือซอยปลาหมึกนะครับ วันนี้จัดมาสี่ตั๋วครับ นึกว่ามันจะเบาอะ ปอโธ่ ไปได้อย่างหั้นครับ ปอจะกิโลนะครับ 7 ขีดป๋ายนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก้าปลาหมึกวันนี้หมดไป 200 นะครับ วันนี้เฮาเอาปลาหมึก เป๋นปลาหมึกกล้วยนะครับ แต่เป๋นแหมพันธุ์นึ่งค่อนข้างตี้จะราคาจะสูงหน่อยนะครับ ก็เอามาซอยนะครับ เอามาซอยเป๋นแว่นเป๋นแว่นนะครับ เริ่มต้นจากก๋านซอยปลาหมึกนะครับ ซอยหื้อบางตี้สุดนะครับ แต่บ่ใจ้บางล้ำจ๋นเอาไปทอดแล้วมันหดเหลือก้าเส้นอย่างหนังยืดนี่นะ บ่เอานะครับ ก็ประมาณสัก ถ้านับเป๋นเซนก็ประมาณเกือบเซนเนี่ยครับ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย ก็นำเสนอยาก <laughs> ยากเหมือนกั๋นนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณแบบนี้นะ เพื่อหื้อมันกรอบเร็วตี้สุดนะครับ แล้วก็ทอดได้เร็วตี้สุด เพราะมันจะแตกครับ เดี๋ยวถ้าผ่อเต๊อะครับ ตี้ว่าแตกๆ นั่นนะครับ หมึกนี่ล้างก็บ่ลืมเอาแจ่โซดาหื้อหน้อยนะครับ มันจะได้ลดกลิ่นลงไปพ่องนะครับ แล้วก็ตั๋วหมึกก็จะเด้งๆ นะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาไปแจ่เย็นก็ได้นะครับ เอาไปใส่ในตู้เย็นก็ได้ เพื่อหื้อมันเย็นๆ เซ็ตตั๋วครับ ถ้าบ่แจ่เย็นเนี่ยมันจะมีกลิ่นมาเหมาะนะ บ่แจ่เย็นเหียนะครับ เรียบร้อยครับ สี่ตั๋วนะครับ บ่ใจ้น้อยๆ นะครับ นักขนาดนะฮะ ก๋านคั่วพริกเกลือบ่ต้องหมักหยังสักอย่างนะครับ ใส่เข้าไปอย่างเดียวก็คือ แป้งทอดกรอบนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้อย่างตี้บอกครับ ผมใจ๊แป้งทอดกรอบตี้เขาแอบปรุงรสมาแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วก๋านใส่ลงไปในนี้มันก็จะมีรสชาติขึ้นมาแหมน้อยนึ่งนะครับ ถามว่าใส่เยอะก่อ ก็เดี๋ยวเฮาตวงหื้อดูกั๋นแล้วกั๋น เอาเป๋นปากอี้เนาะ หรือทัพพีนี่นะครับ ใส่ประมาณสัก 2 ทัพพีนะครับ ใส่แบบพูนๆ เลยนะครับ เพราะว่าเฮาต้องหื้อแป้งมันจับปลาหมึกนักตี้สุด เพราะปลาหมึกมันจะแตกนะครับ ผมลองมาหลายวิธีละ ก๋านใส่แป้งทอดกรอบนี่ดีตี้สุด ลดก๋านแตกของปลาหมึกได้ดีตี้สุดเลยนะ 2 ทัพพีครับ ใส่ลงไปเรียบร้อย ก๋นครับ โด นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะขาวๆ ปะกั๋นขาวสวยนะครับ ออกเหลืองๆ หน่อยๆ สำหรับแป้งนะครับ แป้งนี่ก็เหมือนเดิมครับ บ่ต้องผสมน้ำ เพราะว่าตั๋วหมึกเนี่ยมันมีน้ำอยู่แล้วนะ ฉะนั้นแล้วเฮาจะต้องเยียะจะใดก็ได้หื้อแป้งนะครับ เกาะปลาหมึกได้นักตี้สุดนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวหื้อแป้งมันจับปลาหมึกดีๆ หื้อกำก่อน เซ็ตตั๋วหื้อกำก่อน ขั้นตอนนี้ก็บ่มีหยังนักครับ ตั้งไฟ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไฟก่อนนะครับ ช่วงตี้เฮากำลังรอหื้อน้ำมันฮ้อนนะครับ เฮาก็จะมาต๋ำพริกแห้งกับต๋ำกระเทียม ในก๋านคั่วพริกเกลือรอบนี้ใจ๊พริกแห้งเหมือนเดิมนะครับ กระเทียมสองหัวนะครับ พริกแห้ง 10 เม็ดนะ พริกแห้งของผมค่อนข้างจะเผ็ดนะครับ สบายๆ เรียบร้อยแล้วครับ พริกเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองแซมเปิลผ่อสักเส้นนึ่งก่อน ว่ามันฮ้อนจริงหรือเปล่านะครับ ฮ้อนแล้วนะครับ วิธีก๋านทอดปลาหมึกนะครับ ใส่เป๋นเส้น ใส่เป๋นอันเป๋นอันอี้เน่อ บ่ดีเทลงไปนะครับ ถ้าเทลงไปแล้วติดเลย ใส่ นะครับ เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกแล้ว น้ำมันนี่เอาฮ้อนปานก๋างนะครับ บ่ต้องฮ้อนแบบปี๊ดๆ เหมือนเฮาทอดอย่างอื่นนะครับ เอาละครับ มาเจอกั๋นหลังจากตี้เฮาทอดปลาหมึก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยก่อครับ เห็นภาพนี่บ่ชัดแม่นก่อ ดูในภาพนี่เลย ตึ๊ด โอ้โห เป๋นไงพ่องครับ สวยงามก่อ ฮ่อ บ่ธรรมดานะครับ เอาละครับ ต๋อนนี้เฮาจะเข้าสู่ขั้นต๋อนตี้เป๋นซิกเนเจอร์ เป๋นซีเคร็ตเลย ก็คือเคล็ดลับในก๋านเอาปลาหมึกทอดของเฮาเนี่ย เอามาคั่วพริกเกลือนะครับ เหตุผลตี้เฮาเอาปลาหมึกมาทอด เพราะว่าถ้าเฮาบ่เอาปลาหมึกมาทอดนะครับ เฮาเอาปลาหมึกสดมาคั่วพริกเกลือเลยเนี่ย บ่ต้องกั๋วครับ บ่ใจ้คั่วพริกเกลือแน่นอน ก๋ายเป๋นหยังฮู้ก่อครับ ต้มยำปลาหมึกเลยทันที ฉะนั้นแล้วเฮาต้องเยียะจาใดก็ได้หื้อปลาหมึกมัน รัดตั๋วไปแล้ว สุกไปแล้ว เฮาเลยใจ๊วิธีในก๋านชุบแป้งทอดกรอบนะครับ แต่บ่ได้จุบแบบจ๋นบ่เถิงบ่หันอันปลาหมึกก็บ่ใจ้นะครับ ชุบหม้อปอหื้อมันมีรสชาติ หื้อมันมีสีสัน และตี้สำคัญก็คือทำหื้อปลาหมึกกรอบ เดี๋ยวเฮาลองมาชิมกั๋นดูสักอันนึ่งนะครับ กรอบบ่กรอบฟังเสียงในไมค์เอานะครับ กรอบก่อครับ จริงๆ แล้วก็บ่ได้กรอบปลาหมึก 100% นะครับ ก็คือกรอบแป้งตี้เฮาทอดตวยนี่แหละครับ นี่คือสิ่งสำคัญตี้ทำหื้อมันเกิดอรรถรส แล้วก็แป้งตั๋วเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปจับพวกพริก พวกเกลือเนาะ ผงปรุงรสนะครับ พริกไทยเนี่ยก็จะเกิดรสชาติ โอ้ย สุดยอดครับ พร้อมแล้ว คั่วพริกเกลือกั๋นเลย ตักน้ำมันใส่ 1 ทัพพีนะครับ บ่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวปลาหมึกเฮาจะบ่กรอบเหียนะ หมอหื้อมันคั่วหอมขาว คั่วพริกหื้อมันหอมบ่ดายนะครับ นะครับ ก่อนตี้เฮาจะไปตั้งกระทะนะครับ ไล่น้ำมันเหียก่อน นี่นะครับ ไล่น้ำมันเหียก่อนหื้อเรียบร้อยนะครับ เสร็จปั๊บ มาดูใกล้ๆ กั๋นเลยได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากก๋านตี้เฮาจะต้องเอาพริกไปคั่วก่อนนะครับ นี่พริกแห้งนะครับ หันก่อครับ พริกแห้ง แล้วก็พริกแห้งนี่ผมต๋ำกับกระเทียมเนาะ ต๋ำกับหอมขาวนะครับ เฮาคั่วหื้อมันได้กลิ่นหอมนะครับ แต่ระวังมันไหม้เน่อนะครับ คั่วพริกเกลือนี่แนะนำหื้อใจ๊ไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบของเฮาทุกอย่างมันสุกไปหมดแล้วนะครับ มันบ่เหมือนก๋านคั่วหมูสามจั้นเนาะ ถ้าคั่วหมูสามจั้นเนี่ย ถ้าเฮาคั่วหมูดิบเนี่ย เฮาก็ต้องนี่หื้อมันก่อนนะครับ หื้อหมูมันสุกเหียก่อน อันนี้ก็เหมือนกั๋นครับ อันนี้ปลาหมึกมันสุกแล้วก็คั่วไฟอ่อนได้นะครับ ตอนนี้เฮากำลังทำหื้อพริกกับหอมขาว นี่หอมก่อนนะครับ หอมแล้วก็สีก็จะสวยนะครับ จะเหลืองๆ ทันทีเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้พริกกับกระเทียมสุกแล้วครับ หอมแล้วครับ เฮาเขี่ยออกตังข้างอี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ นี่ ขั้นตอนต่อไปคือก๋านใส่ <coughs> ปลาหมึกลงไปนะครับ คั่วกับปลาหมึกนะครับ ทิชชู่เอาออกเหียเด้อ <laughs> นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปั๊บ เฮามาปรุงกั๋นเลยครับ อย่างแรกตี้เฮาจะใส่ก็คือเกลือนะครับ เกลือเนี่ยเฮาจะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ระวังเก็มล้ำนะครับ เพราะปลาหมึกนี่ก็เก็มมันอยู่ละนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ ต่อไปน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนี่นักหน้อยนะครับ นักกว่าเกลือตะกี้นะครับ เกือบเต็มช้อนโต๊ะประมาณนี้ ผมจะบ่เอาใส่ <coughs> ผมจะบ่ใส่ลงไปในปลาหมึกนะครับ ใส่ไว้ตี้กระทะ หื้อมันไหม้กระทะหั้น ผงปรุงรส อันนี้นักหน้อยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไป นี่ครับ <coughs> หอมขาวสับ แล้วก็คั่วครับ คิวดีขนาดครับ เอาละ พอดีแล้วครับ จะใส่พริกไทยนะครับ ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเลยนะครับ เผ็ดร้อน และตี้สำคัญตี้เฮาซอยไว้ตะกี้นะครับ พริกชี้ฟ้า <coughs> นะครับ ใส่ลงไป คั่วแหมกำนึ่งนะครับ ดูนะครับ กลิ่นมันร้อนแรงขนาดครับ เอาละ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะตักใส่จาน ตอนนี้จัดจานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแก๊ส โอ้ย โล่งอกโล่งใจครับ มันหอมขนาด มา เดี๋ยวผมจะตักใส่จานสวยงามครับ โอ้ สวยก่อครับ ปลาหมึกคั่วพริกเกลือนะครับ พริกเกลือจะอยู่ตังท้าย เดี๋ยวตักโรยตังหน้านะครับ ฮึบ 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 ตกก่อ บ่ตกนะครับ เสียดายมันครับตี้อู้นี่นะ แต่อย่างนั้น อย่างสุดท้ายตี้เฮาจะบ่ทิ้งเลยก็คือ พริกเกลือครับ เอาโรยข้างหน้า นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปลาหมึกคั่วพริกเกลือ ไปดูในรูปอีกรอบหนึ่ง มาแล้วครับ หลังจากตี้ดูรูปไปแล้ว สวยสวย น่ากิน น่ากินแม่นก่อครับ โอ้ย นะครับ ผมก็แอบชิมมาแล้ว รสชาติสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมากิน กิน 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 กินนะครับ โอ้ย ใผตี้อยากทำเมนูนี่นะครับ ผมแนะนำเลยว่า มันทำออกมาแล้วมันเพอร์เฟกต์มาก สุดยอด อร่อยมากเลยนะครับ เอาละ เฮามากินกันเลยนะครับ นะครับ ต้องใช้ช้อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม หลบ หลบ หลบกล้องให้หน่อยครับ อ่ะ เบียดบังหน้าครับ เดี๋ยวกล้องมันบ่โฟกัส นะครับ สุดยอด กำแรกตี้กัดเข้าไปครับ มันเกิดความหวานของน้ำตาลนะครับ ตี้ผมใส่ลงไป หลังจากนั้นมาก็เค็มเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เผ็ดร้อนมาก ตึงพริกนะครับ ตึงพริกไทย หอมนะครับ อร่อยครับ กรอบมากนะครับ ต่อเลยแล้วกันครับ แต่เผ็ดๆ อยู่นะครับ ครับ กรอบขนาดเลย สุดๆ ลำขนาด เหมาะขนาด สุดยอด สุดยอด บ่าก้อยเต้น สุดยอด บ่าก้อยเต้น โอ้ย ขอกิ๋นแหมสักหน่อยนะครับ เอาแบบนี้เลยก็แล้วกั๋น นั่นก็ ปลาหมึกวะ พริกวะ กระเทียมวะ เอาเลยบ่ครับ อร่อยสุดๆ รสชาติครบ กรอบๆ มา กำสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวมีภารกิจต่อไป คือก๋านไปออกกำลังกายนั่นเองนะครับ กิ๋นได้ต้องออกกำลังกายได้ครับ อ๋อ โฆษณาสักหน่อยก่อนบ่ ใผรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วงนี้ผมก่ำลังฟิตร่างกายหื้อกลับมาสู่สภาพเดิมนะครับ ตั้งเป้าไว้น้ำหนักตี้ประมาณ 80 ถึง 90 โล จะหื้อประมาณนี้นะครับ ต๋อนนี้น้ำหนักอยู่ตี้ 109 กิโล <laughs> 109 โลนะปี้น้อง ไปจั่งน้ำหนัก ขึ้นจั่งน้ำหนักปุ๊บ หยอดเหรียญน่ะ โอ้ น้ำหนัก ไอ้เครื่องจั่งน้ำหนักหน้าเซเว่นนะ บ่ใจ้อันเพลงตี๋ดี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  บ่ใจ้นะครับ หย่อนเหรียญลงไปปุ๊บ ว้าว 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 เสียงอันรถหวอนั่นน่ะ น้ำหนักเกินว่ะ โอ้ ผมโดดลงต๋าจั่งตะขำตันนะครับ ก็เลยตัดสินใจ๋ว่า เออ เอามา กิ๋นได้ก็ต้องลดน้ำหนักได้ แล้วนี่กลับมาฟิตหุ่นเหมือนเดิมครับ ในรายการนี้เลยนะท่านผู้ชม Fat Fit Firm Fun เนี่ย ติดตามกั๋นด้วยนะครับ เฮาจะมาลดน้ำหนักด้วยกั๋นนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกั๋นก็แล้วกั๋นนะครับ ขอบคุณสำหรับก๋านติดตามและรับชมของเปื้อนๆ นะครับ ทั้งตี้หื้อกำลังใจ๋มาในก๋านกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง คำสุดท้ายแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวขอกิ๋นปิดคลิปไปเลยก็แล้วกั๋นเนาะ